หัวใจอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนเลือดหัวใจจะสูบฉีดเลือดที่รับออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายแต่เมื่อพูดถึงโรคมะเร็งหลายคนคงอาจไม่ทราบว่าหัวใจก็สามารถเป็นที่เกิดของมะเร็งได้เช่นกันแม้ว่าโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจจะเป็นโรคที่พบได้น้อยมาก แต่ถ้าได้เป็นแล้วก็อันตรายถึงชีวิตโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ โรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจหรือ Primary Cardiac Tumor เป็นโรคที่พบได้ยากมากเมื่อเทียบกับมะเร็งชนิดอื่นๆที่เกิดขึ้นในร่างกายเนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจมีเซลล์ที่มีลักษณะพิเศษที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่ำอย่างไรก็ตามเมื่อเกิดขึ้นแล้วโรคมะเร็งชนิดนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพและการทำงานของหัวใจโดยรวม ชนิดของมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ โรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มหลักคือ มะเร็งปฐมภูมิ Primary Cardiac Tumors มะเร็งปฐมภูมิคือมะเร็งที่เริ่มต้นจากเซลล์ของหัวใจเองชนิดที่พบบ่อยคือมิกโซมาซึ่งเป็นเนื้องอกที่มีลักษณะเป็นเนื้อนิ่มและมักจะไม่เป็นอันตรายมากนักนอกจากนี้ยังมีชนิดอื่นๆ เช่น rhabdomyosarcoma และ fibrosarcoma ซึ่งเป็นมะเร็งชนิดร้ายแรง มะเร็งทุติยภูมิ Secondary Cardiac Tumors มะเร็งทุติยภูมิคือมะเร็งที่เกิดขึ้นจากอวัยวะอื่นแล้วลุกลามมายังหัวใจมักมาจากมะเร็งที่ปอดมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งทุติยภูมิมีอัตราการเกิดสูงกว่ามะเร็งปฐมภูมิเนื่องจากหัวใจมีการลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เซลล์มะเร็งจากอวัยวะอื่นแพร่กระจายมายังหัวใจได้ง่ายสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจยังไม่เป็นที่ชัดเจนเนื่องจากเป็นโรคที่พบได้ยากอย่างไรก็ตามความเสี่ยงในการเกิดโรคอาจเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและการมีเนื้องอกในร่างกาย อาการของโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ อาการของโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจอาจแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของเนื้องอกตัวอย่างอาการที่อาจพบได้ เช่น หายใจลำบากหรือหอบเหนื่อย อาการเจ็บหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะอาการบวมที่ขาหรือเท้า การทำงานของหัวใจลดลงจนนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว การวินิจฉัยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมักใช้วิธีการตรวจด้วยภาพเช่นการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกน หรือ เอโคคาร์ดิโอแกรม เพื่อให้แพทย์สามารถเห็นภาพของเนื้องอกและประเมินขนาดการรักษาโรคนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรง และขนาดของมะเร็งเช่นการผ่าตัดการใช้เคมีบำบัดหรือการฉายรังสีเนื่องจากโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่หายากการรักษาและการวินิจฉัยโรคอาจมีความซับซ้อน การรักษา การรักษาโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจขึ้นอยู่กับชนิดขนาดและตำแหน่งของเนื้องอกการรักษาที่ใช้ ได้แก่ การผ่าตัดหากเนื้องอกสามารถตัดออกได้การผ่าตัดจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามเนื่องจากความซับซ้อนของหัวใจการผ่าตัดอาจมีความเสี่ยงสูง การใช้ยาเคมีบำบัดใช้สำหรับมะเร็งที่มีการแพร่กระจายหรือในกรณีที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ การฉายรังสีเป็นอีกทางเลือกในการรักษามะเร็งที่ไม่สามารถผ่าตัดได้หรือเพื่อช่วยควบคุมการเติบโตของเนื้องอกผลกระทบและการป้องกัน มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่รักษายากและมีอัตราการเสียชีวิตสูงเนื่องจากมักพบเมื่อโรคอยู่ในขั้นที่รุนแรงแล้วการป้องกันไม่สามารถทำได้โดยตรงแต่การดูแลสุขภาพทั่วไปเช่นการควบคุมความดันโลหิตและการดูแลระบบภูมิคุ้มกันอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค สรุป โรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นโรคที่พบได้น้อยแต่มีผลกระทบที่รุนแรงต่อการทำงานของหัวใจและชีวิตของผู้ป่วยการวินิจฉัยและรักษาที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มโอกาสรอดชีวิต ขอบคุณข้อมูลจาก ศูนย์มีสุขโรงพยาบาลพญาไท สาม อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ มะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเกิดได้ยากแต่อันตรายถึงชีวิต